สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kwan Gypsy ค่ะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษนะคะ ประจำเดือนธันวาคมพศสองห้าหกสามค่ะ สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาชมเป็นครั้งแรกนะคะ สามารถกดติดตามได้ที่สัญลักษณ์สีแดงด้านข้างเลยนะคะ การทำนายสไตล์หมอขวัญในคลิปนี้นะคะ จะใช้ศาสตร์ยิปซีเป็นหลักในการสื่อเพื่อหาคำพยากรณ์ ซึ่งก็จะเป็นการผ่าโทษค่ะ <laughs> จะเป็นการอ่านไพ่แบบกว้างๆนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใคร คำทำนายในคลิปนี้อาจตรงหรือไม่ตรงกับดวงของคุณก็เป็นได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิง หรือเป็นแนวทางให้คุณใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังนะคะ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า ดวงนะคะ การงาน การเงิน ความรักของชาวราศีเมษจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Three of Swords นะคะ Ten of Swords The Devil Four of Wands Ten of Cups Four of Swords Five of Swords เขาเรียก five หรือ fifth นะ <laughs> The Star เอ่อ Eight of Swords เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเนี่ย <laughs> Knight of Pentacles King of Wands แล้วก็สุดท้ายนะคะ Ten of Pentacles โอเค ภาพรวมของชาวราศีเมษนะคะ เอ่อ เท่าที่ดูแล้วน่าจะบาดเจ็บ ล้มลุกคลุกคลาน ต่อเนื่องมาจากเดือนตุลาพฤศจิกานะคะ ส่งผลกระทบมาจนถึงช่วงแรกๆช่วงต้นของเดือนธันวาคมนะคะ ปัญหาอุปสรรคที่มาจากคนนะคะ ความผิดพลาด ความผิดหวัง เอ่อ ความพ่ายแพ้ต่างๆ การถูกหลอก ถูกล่อลวง หลอกให้หลงเชื่อ หลอกให้โอน <chuckles> อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความผิดพลาดในการตัดสินใจบางอย่าง ซึ่ง เอ่อ ส่งผลกระทบให้เดือดร้อนมาจนถึงต้นเดือนธันวาคมเลยทีเดียว แต่อย่างไรก็ดีในภาพรวมทั้งหมดของเดือนธันวาคมก็ยังมีช่องทางที่จะรอดอยู่นะคะ ดวงของคุณยังรอดได้อยู่ เอ่อ ลำบากนิดเดียวในช่วงของเดือนต้นเดือนธันวา เลย เลยระยะของวันที่ ห้า หก เจ็ด ไปแล้วเนี่ย เรียกว่าความสุขความสงบในชีวิตกลับมาแล้ว เอ่อ บริวารรอบข้างดีมากนะคะ ไม่ว่าจะช่วยเรื่องกำลังใจ กำลังกาย กำลังทรัพย์นะคะ สำหรับใครที่ต้อง เอ่อ มีการย้ายบ้าน ย้ายถิ่นฐาน หรือต้องสละอะไรบางอย่างที่เป็นทรัพย์สินของตัวเอง ก็อย่าเพิ่ง เอ่อ ตกอกตกใจไปนะคะ เป็นไปได้สูงว่าจะมีบริวารมาช่วย เอ่อ ฟื้นฟูปัญหาของคุณได้นะคะ เดี๋ยวขอดูภาพรวมในไพ่รูนนิดหนึ่งนะคะ ดูไพ่ว่าไพ่รูนบอกอะไรในชีวิตของคุณนะคะ โอเค แม้ช่วงแรกๆของช่วงต้นเดือนของเดือนธันวาคมเนี่ย ชาวราศีเมษจะทุลักทุเลลำบากนิดนึง แต่ภาพรวมตลอดทั้งเดือนธันวาคมเรียกว่าก็ยังสามารถที่จะอยู่สุขสบายได้ในระดับหนึ่งนะคะ อะไรที่ขาดไปก็จะได้มาเติมเต็ม อะไรที่แสวงหาอยู่ก็จะได้มาครอบครองนะคะ เอ่อ สบายใจได้เลยว่าอย่างไรก็ตาม ครึ่งเดือนหลังของเดือนธันวาคมต่อเนื่องไปจนถึงปีหน้า สองห้าหกสี่ เนี่ย ชีวิตเราจะรอดแล้วก็พบกับความสบายใจ ความสำเร็จ ความสมหวัง เดี๋ยวมาดูเจาะในแต่ละเรื่องกันนะคะนะคะ เรามาดูเรื่องแรกเป็นเรื่องของ อ่า การงานและการงานแล้วกันเนาะ เอ่อ ชาวราศีเมษนะคะ จะขอ เอ่อ แยกเป็น เอ่อ สองส่วนละกัน ส่วนแรกจะดูให้กับท่านที่เป็นเจ้าของธุรกิจ หรือท่านที่ค้าขายมีกิจการ หรือรวมและรวมไปถึงท่านที่เป็นฟรีแลนซ์ด้วยนะคะ แบบก็คือรวมๆทั้งหมดใครที่ไม่ได้ทำงานประจำอะค่ะ ก็จะทำนายให้นะคะ ดูซิว่าท่านที่ เอ่อ ทำงานส่วนตัว จะ เอ่อ มีคำนำ คำทำนายอย่างไรบ้างนะคะ อ่า มาค่ะ ชาวราศีเมษที่ประกอบธุรกิจส่วนตัวนะคะ Seven of Cups Six เอ่อ ขอโทษค่ะ <laughs> Nine of Wands นะคะ Page of Wands Ten of Swords The High Priestess นะคะ ก็ Justice นะคะ ท่านที่ เอ่อ ทำธุรกิจส่วนตัวหรือประกอบอาชีพส่วนตัวน่าจะมีข่าวดีนะคะ เอ่อ ท่านที่ตั้งใจที่จะขยายกิจการข่าวนี้สำเร็จแน่ มีช่องทาง มีการวางแผน เห็นภาพ สามารถทำได้เป็นรูปธรรมนะคะ เอ่อ มีความสำเร็จขึ้นมาอย่างชัดเจน ถึงแม้ว่ารายละเอียดจะเยอะ อุปสรรคจะมีบ้าง แต่ว่าก็ทำอะไรชาวราศีเมษไม่ได้ เอ่อ กิจการที่วางแผนไว้จะสามารถบรรลุใน เอ่อ มีความสำเร็จในทุกๆขั้นตอนที่ท่าน เอ่อ ทุ่มเทลงมือทำนะคะ ท่านที่ต้องการเซ็นสัญญา เอ่อ อันนี้รวมเลยนะ สำหรับท่านที่ค้าขายทำธุรกิจและเป็นฟรีแลนซ์ มีโอกาสได้เซ็นสัญญา ทำเอกสาร ทำข้อตกลงในการที่จะว่าจ้าง รับจ้าง หรือซื้อขายกันนะคะ ก็น่าจะเป็นข่าวดีทีเดียวนะคะ เอ่อ ถ้าท่านไหนที่ต้องการทำเยอะๆ เยอะๆในที่นี้หมายถึงว่า อ่ะ ขยายกิจการให้โตๆเลย เอ่อ เต็มที่ลงทุน เอ่อ สร้างแบรนด์ใหม่ ขยายแบรนด์ตัวเอง หรืออะไรก็ตาม หรือขยายสาขา หรือรวมไปถึงท่านที่ต้องการจะมีธุรกิจมากกว่าหนึ่งอย่าง เช่น เคยทำหนึ่งอย่างแล้วอยากเพิ่มเป็นสองเป็นสาม ท่านทำได้นะคะ ท่านทำได้และท่านจะได้ทำ ถ้าท่าน ถ้าสมมติว่าท่านไหนมีการวางแผนหรือเตรียมการมาแล้วเดือนธันวาเนี่ยจะเป็นเดือนที่เห็นผลชัดเจนปรากฏเป็นรูปธรรมนะคะ แล้วก็ เอ่อ มีความสำเร็จทีเดียวนะคะ มาดูท่านที่ทำงานในลักษณะของงานประจำกันบ้างนะคะ ชาวราศีเมษที่เป็น เอ่อ ลูกจ้างมืออาชีพ <laughs> เป็นงานประจำมีความมั่นคงนะคะ มาดูคำทำนายกันว่าจะออกไปในทางทิศทางไหนนะคะ Four of Pentacles Nine of Pentacles King of Pentacles Seven of Pentacles The Sun Eight of Pentacles อ่ะ โอ้ เด่นเนาะ งานการงานการชาวราศีเมษนี่เด่นจังนะคะ เมื่อกี้เราพูดถึงนักธุรกิจไปแล้ว คราวนี้มาลูกจ้างประจำบ้าง มาแล้วค่ะ ถึง ถึง ถึงทีเราแล้วนะคะ จากที่ เหงาเหงาชะเง้อรอข่าวอยู่ เดือนธันวาคมนี้ชาวราศีเมษได้มีเฮนะคะ ทั้งงานทั้งเงิน มีโอกาสที่จะ เติบโตทั้งสองอย่าง ไม่ว่าจะเป็นท่านที่รองานอยู่ก็จะได้งาน แล้วงานที่ท่านจะได้รายได้ดีซะด้วยสินะคะ งานถูกใจ ผลค่าตอบแทนก็ดีนะคะ ท่านที่ต้องการปรับเงิน มองหาใน คาดหวังหรือมองหาในด้านของตัวเลขที่จะปรับขึ้นนะคะ ท่านมีโอกาสแล้ว เจ้านายจะให้ จะเอาข้อมูลของท่านไปพิจารณาที่จะปรับท่านให้ท่านได้ เพิ่มเงินนะคะ ได้รับเงินเพิ่ม มีโอกาสที่จะได้ตำแหน่งด้วยนะคะ ได้ทั้งเงิน <laughs> ได้ทั้งตำแหน่งเลยนะคะ ค่อนข้างจะ มี มีความสำเร็จ มากมากเลยนะคะ ชาวราศีเมษในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ นอกจากนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องงานอย่างเดียวนะ เป็นไปได้ว่าจะมีความ โดดเด่นในด้านของโชคลาภด้วยนะคะะเดี๋ยวขอดูไพ่รูนในเรื่องการงานนะคะ ว่าจะพูดถึงอะไรบ้าง สำหรับชาวราศีเมษทุกท่านนะคะ ทั้งเจ้าของธุรกิจแล้วก็ ลูกจ้างประจำนะคะ เรียกว่า มีอะไรให้ท่านทำเยอะมาก เยอะไปหมด ท่านก็เรียงลำดับเอาละกันนะคะ เอ่อเลือกเอ่อคัดสามสิ่งสำคัญก่อนก็ได้ว่าเอ่อสามสิ่งแรกที่ท่านต้องทำต้องโฟกัสจริงๆ คืออะไร แล้วท่านก็โฟกัสไปตรงนั้น พุ่งไปตรงนั้น ทุ่มเทไปตรงนั้นนะคะ ก็ มีอะไรให้ท่านทำอีกมาก ยังมี ความท้าท้าทายหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็ต้องรีบทำช่วงนี้นะคะ ถ้าท่านจะหางานไม่ต้องคิดอะไรมาก หาเลยนะคะ ถ้าท่านจะสมัครงานก็สมัครเลย ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องคิดมากนะคะ เพราะว่ามันมีคนคิดเหมือนท่านอยู่นะคะ ในเรื่องของธุรกิจการค้าก็เหมือนกัน ถ้าท่านอยากทำอะไรให้ท่านลุยเลย มีอะไรใหม่ๆ ไอเดียอะไรใหม่ๆให้ท่านจัดไปนะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องกลัว อย่าไปกลัวใครนะคะ ถึงคู่แข่งจะเยอะแต่ท่านก็จะโดดเด่นค่ะ มานะคะ เดี๋ยวมาดูเรื่องการเงินกันนะคะ การเงินของชาวราศีเมษนะคะ รวมๆเลย ชาวราศีเมษดูซิว่าการเงินเป็นยังไงบ้าง Five of Wands The World The Fool <laughs> Two of Pentacles อะไรกันเนี่ย <laughs> Two of Cups นะคะ แล้วก็ The Star การงาน เอ้ย ขอโทษ <laughs> การเงินของชาวราศีเมษในช่วงเดือนธันวาคมนี้ รู้สึกว่าท่านจะมี เอ่อ รายจ่ายที่เต็มไปด้วยความสุข <laughs> ความสุขความต้องการของท่านเอง ซึ่งสิ่งที่เงินจะซื้อได้ก็คือ เอ่อ ความสุขต่างๆที่ท่านจะใช้เงินซื้อน่ะ อะไรที่เงินซื้อได้อะ ท่านก็จะซื้อไปซะเยอะเลยทีเดียวนะคะ ก็ เอ่อ มีร้อยใช้ร้อยนะคะ มีเท่าไหร่ก็ใช้ ใช้เต็มที่นะคะ ในช่วงของเดือนธันวาคม เรียกว่าเน้นไปทางด้านของความสุข การเดินทาง การเฉลิมฉลอง การให้ของขวัญ การเอาอกเอาใจ ทั้งใน เอ่อ กับตัวเอง เอาใจตัวเองก็มี เอาใจคนที่เรารักก็มีนะคะ แต่ว่าถึงแม้ว่าท่านจะใช้หมด แต่ท่านก็มีความสุข <laughs> เป็นการใช้เงินอย่างคุ้มค่านะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เรื่องการเงินของชาวราศีเมษ อ่ะ มาดูเรื่องโชคลาภสักนิดนะคะ โชคลาภเสี่ยงโชคอะไรฟลุกๆ อาจจะไม่ได้มา เอ่อ เป็นกอบเป็นกำอะไรสักเท่าไหร่ ถ้าจะฟลุกมาก็แบบว่า เอ่อ ไม่ตั้งตัวจริงๆ ฟลุกแบบฟลุกแบบมหัศจรรย์จริงๆ อะไรเงี้ยนะ ท่านถึงจะได้มานะคะ ซึ่ง เอ่อ บางครั้งก็ต้องอาศัยตาดีได้ตาร้ายเสียนะคะ ก็ เอ่อ อันนี้ก็จะเป็นดวงการเงินนะ ขอดูในไพ่รูนหน่อยว่าไพ่รูนพูด พูดถึงอะไรในเรื่องของดวงการเงินชาวราศีเมษนะคะ โอเค ก็ยับยั้งชั่งใจบ้างนะคะ อย่าใช้ทุกอย่างซื้อ <laughs> อย่าใช้เงินซื้อทุกอย่าง เออ เอาใหม่ ท่านอย่าใช้เงินซื้อทุกอย่าง ก็เพราะว่ามันอาจจะส่งผลกระทบกับท่านในช่วงหลังปีใหม่ได้นะคะ ก็ เอ่อ ใช้สติละกัน เรียกว่าเป็นไพ่ที่บอกว่าดึงสติกลับมานะคะ จัดสรรรายรับรายจ่ายให้มันสมดุล เอ่อ แต่บางที เอ่อ บทสรุปของการเงินชาวราศีเมษก็จะเป็นลักษณะว่ามีเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้น <laughs> มีเท่าไหร่ใช้หมดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อในด้านของความรัก เราดูซิว่าเกณฑ์ความรักของชาวราศีเมษในช่วงเดือนธันวาคมจะเป็นอย่างไรบ้าง ขอแบ่งเป็นสองกลุ่มนะคะ กลุ่มแรกก็คือท่านที่มีคู่นะคะ กลุ่มที่สองคือท่านที่โสดนะคะ คำว่ามีคู่นี้ เอ่อ หมอขวัญขออนุญาตรวมทั้งหมดเลยนะคะ สถานะไหนก็ตามที่เป็นคนคุย ไม่ว่าจะเป็นแฟน เอ่อ แฟน คู่รัก คนรัก สามีภรรยา แล้วก็ เอ่อ คนที่กำลังคุยคุยศึกษาดูใจกันอยู่อย่าง อย่างจริงจัง ศึกษาจริงๆนะ <laughs> แล้วก็อีกกลุ่มนึงก็คือคนโสดแบบโสดสนิทนะคะ อ่ะ เรามาดูคนมีคู่หน่อย ไพ่หมายเลขแปดนะคะ The Moon Knight of Wands King of Cups The Hangman แล้วก็ Four of Cups นะคะ สำหรับท่านที่มีคู่หรือท่านที่มีคนคุยอยู่นะคะ เอ่อ อาการก็ล่อแร่ประมาณหนึ่ง ไอ้ที่เราสงสัยหรือเซนส์ต่างๆที่เรารู้สึกว่าเขาจะมีใครมันจะโผล่มา <laughs> มันจะโผล่มาแน่ชัดในช่วงเดือนธันวาคมนี้สำหรับชาวราศีเมษนะ แล้วก็คนที่มีอาการล่อแร่ทะเลาะกันต่อเนื่องมาก่อนหน้านี้เป็นไปได้ว่าอาจเรื่องราวอาจดำเนินมาถึงจุดที่ฉันอยากตัด ฉันอยากตัดเขา เพราะว่าฉันไม่เห็นต้องง้อ แล้วก็มีคนอื่นมา มาสนใจฉันอยู่ตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะรั้งกันไว้ทำไมนะ ตัวท่านอาจจะเดินมาถึงจุดนี้ แต่ก็ยังไม่กล้าที่จะพูดคำว่าเลิกกันเถอะ เหมือนรอให้ทุกอย่างมัน เอ่อ วิกฤต รอให้ทุกอย่างมันชัดเจนและวิกฤตไปมากมากๆ ไปถึงจุดที่สุดท่านถึงจะ เอ่อ จัดการกับปัญหานี้ มาคุยกันอะไรประมาณนี้นะคะ เหมือนหาข้อสรุปว่า เอ้ย พอแล้วดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สำหรับท่านที่มีคู่และถ้าท่านที่มีคนคุยอยู่ก็เป็นไปได้ประมาณว่าเขาก็คุยคุยมามาหายหายแล้วก็เวลาแบบคุยอะไรก็ไม่ค่อยจะได้ให้ความสำคัญอะไรกับเรามากเลย ไม่รู้ว่าสถานะเนี่ยมันเธอจะเอายังไงกับเรากันแน่ แล้วดูแล้วมันไม่ค่อยพัฒนานะคะ มันจะเป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าเออ ตรงนี้มันไม่พัฒนาแล้วเขาก็ไม่ได้เห็นว่าเราสำคัญมากพอ เราจะออกมาจากตรงนี้ดีกว่าไหมนะคะ อันนี้เป็นคำทำนายในส่วนของคนที่มีคู่ เอาเรามาดูคนโสดกันบ้าง ชาวราศีเมษที่ยังโสดอยู่นะคะ ไพ่บอกอะไรบ้าง Nine of Swords Six of Cups The Hierophant Ten of Cups Strength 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 <laughs> การสุดท้ายเก้า Nine of Cups นะ ออกเสียงภาษาอังกฤษต้องถูกต้อง <laughs> โอเค เอ่อ สำหรับคนโสดนะคะ แม้ จะเข้ามาทั้งทีทำไมไม่ใช่สเปคล่ะ แต่เขาเข้ามาแล้วเราก็ไม่อยากจะปล่อยให้เขาไปนะ <chuckles> เพราะว่านานๆทีจะมีคนเข้ามา เออ ก็คุยๆไป ก็หน้าตาก็ไม่โดน แต่ก็พอไหว หน้าตาพอไหว อาจมีคนเข้ามาสักคนหนึ่ง ซึ่งหน้าตาก็พอไหว นิสัยก็งั้นๆ แต่ไม่มีเขาเราก็เหงา มันก็เลยต้อง ต้องคุย ต้อง ต้องมีอ่ะ คือถ้ารู้สึกเบื่อกับความโสด การ การได้คุยกับคนคนนี้มันก็ไม่เลวนะคะ แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะพัฒนาต่อไป เพราะคน คนคนนี้ที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ยเขาค่อนข้างจริงจังนะ จริงจังมาก แต่คุณไม่ชอบ คือไม่ใช่สเปคนะคะ เอ่อ เป็นไปได้สองแนวทาง แนวทางที่หนึ่งก็คือฉันไม่สนใจ อย่าง Hierophant อย่างเงี้ยค่ะ ฉันไม่สนใจ ฉันสนใจตัวเอง ถ้าคุณไม่ใช่สเปคฉัน ฉัน ignore อะไรอย่างเงี้ยนะ กับอีกแบบหนึ่งคือ เออ ลองดูก่อน คุยๆไปก่อนก็ได้ เออ อยากรู้จักเขามากกว่านี้ อะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เอ่อ ดูเอาแล้วกันนะว่าถ้าคนไหนเข้ามาแบบจริงใจ แล้วก็ไม่รบกวนความเป็นส่วนตัวของเราจนเกินไป ก็ลองเปิดใจคุยดูนะคะ เขาก็เป็นคนคนหนึ่งที่ดี แล้วก็เป็นคนที่ไม่เลวทีเดียวนะคะ อ่ะ มาดูไพ่รูนกันว่า ไพ่รูนพูดถึงดวงความรักของชาวราศีเมษอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่รูนบอกว่า โอ้ ก็เป็นตัวของตัวเองนะคะ อันนี้ยืดเส้นยืดสาย <chuckles> เรียกว่าเป็นตัวของตัวเองเถอะ แล้วก็คุณต้องเข้าใจความต้องการใน ในของหัวใจของคุณด้วยนะ คือแบบว่าหัวใจคุณต้องการอะไร ก็จัดการไปตามนั้น อย่าฝืน อย่าไปฝืนความรู้สึกตัวเอง แล้วก็ความจริงใจการแสดงออกตรงไปตรงมาจากหัวใจอ่ะ เป็นสิ่งที่จะทำให้ทุกอย่างมันง่าย ง่ายขึ้นปัญหาอะไรก็สามารถที่จะ เอ่อ หันหน้าคุยกัน แล้วก็มาช่วยกันแก้ได้นะคะ บางทีสิ่งที่มันมองว่าเลวร้ายอยู่ มันก็อาจจะมีแค่เส้นบางๆ ขวางอยู่ เราสามารถที่จะจัดการกับมันได้ บางทีเราไม่ได้นึกว่า ว่ามัน มันแค่นี้เองเหรอ อะไรอย่างเงี้ย ก็ เอ่อ ลอง ลองถอยออกมาสักก้าวสองก้าว แล้วก็มอง มองปัญหานั้น หรือมองหัวใจของเรา ดูสถานการณ์ตรงนั้น แล้วก็ easy กับมันนะคะ คือเป็น เป็นธรรมชาติเป็นตัวของตัวเอง แล้วคุณจะพบว่า เออ มันมีสิ่งดีๆ น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในด้านของความรัก โอเค อันนี้ก็เป็นดวงของชาวราศีเมษนะคะ ประจำเดือนธันวาคมนะคะ ก่อนจะจบคลิปขอฝากไว้นิดนึงค่ะ คำทำนายเรื่องไหนที่มันไม่ค่อยดีนะคะ พยายามไม่เก็บไปคิด แล้วก็ไม่เก็บไปนอยนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณได้ยินได้ฟังได้ดูไปนั้น อาจจะไม่ใช่ดวงของคุณนะคะ เพราะเป็นการทำนายแบบคร่าวๆรวมๆค่ะ ท่านที่ยังรู้สึกไม่ค่อยดีกับผลทำนายครั้งนี้ก็ขอให้ตั้งสตินะคะ แล้วก็ หมอขวัญขออวยพรให้พระพุทธธรรมพระสงฆ์นะคะ โปรดบันดาลให้ทุกท่านจง ประสบแต่สิ่งดีๆ ขอให้ชาวราศีเมษจงแคล้วคลาดจากภัยร้ายทั้งปวงนะคะ วันนี้เท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ